รายงานบรรยากาศกันแล้วครับผม วันนี้วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ครับผม เวลา 11 นาฬิกา 30 นาที นี่ก็ตกกันมาสักพักแล้วพี่น้อง ตั้งแต่ 10 โมงเช้า ฝนก็เริ่มลงดอกซอกแซกซอกแซกกันมาตลอดพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเออ <laughs> ฝนของภาคใต้ วันนี้วันที่ 1 ก็เป็นวันที่พี่น้องลุ้นเลยพี่น้อง ลุ้นตั้งแต่หัวเช้านู่นเลย ไปตื่นเต้นตอน 4 โมงนู่นเลย แล้วก็ไปเฮ้อ เฮ้อ ครางกันนู่นวันเย็น นั่นแหละ ว่าแล้ว ว่าแล้วปานนั้นปานนี้ และก็วันนี้ตรงกับวันเสาร์พี่น้อง นี่แหละพี่น้อง แรกสมัยเด็กๆ แรกสมัยเด็กๆ พ่อแม่ตัดยางพี่น้อง พ่อแม่ตัดยาง ถึงเราคิดว่า พอเสาร์อาทิตย์ เราขอให้ฝนตกที แล้วเนี่ยพี่น้อง ปัจจุบัน 30-40 ปีแล้ว พอวันเสาร์วันอาทิตย์มันก็ยังเหมือนเดิมพี่น้อง ฝนแหละตกแต่เฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่แหละดีเกินพี่น้องเอ้ย <laughs> เนี่ย แทนที่ว่าเราให้ลูกได้ช่วยงานเห็นไหม ให้ช่วยเก็บยางมั่ง ช่วยเก็บขี้ยางมั่ง แหม ฝนตกแล้วหลาว ลูกก็ยิ้มเลยพี่น้อง ไม่ใช่ลูกไม่อยากช่วยงานพี่น้อง แต่ถ้าว่าฝนตกมันสบายเลยพี่น้อง โอ้ย นอนกันในห้อง อ่านหนังสือมั่ง เล่นเกมมั่ง สนุกสนาน นี่แหละพี่น้องเออ ชีวิตแรกเราเด็กๆ แต่พอว่าเราใหญ่ เรามาเป็นพ่อแม่แล้ว พอฝนตกถึงเครียดพี่น้อง ไหนค่าไฟ ไหนค่าน้ำ ไหนค่าหนม ไหนค่ารถโรงเรียน ไหนค่าเสื้อผ้าเด็ก สารพัดค่าพี่น้อง และตอนนี้ค่าไฟก็ยังแพง ยังแพง รัฐบาลก็ยังจัดตั้งกันไม่เสร็จที ถึงเราก็ยังมีความหวังกับยางนั่นแหละ พันพรือกา ไม่เข้าท่าก็โค่นไม้ยางขาย นั่นแหละพี่น้อง ยางได้หลายส่วน ตัดก็ได้ ได้น้ำยาง โค่นก็ได้ไม้ยาง ไม่เข้าท่าขายทีพี่น้อง <laughs> นั่นแหละพี่น้อง แหลงกันหนุกๆ นะครับผม แต่ว่าเนี่ย Hnum thongdang ก็มารายงานบรรยากาศให้พี่น้องรู้ว่า ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ บ้าน Hnum thongdang เอง วันนี้ฝนก็ตกซอกแซกพี่น้องเอ้ย น่าว่าจะตกทั้งวันหลาว อยู่บรรยากาศปานนี้ น่าเป็นหวัดเกินพี่น้องเอ้ย เข้าห้องปิดตูคลุมผ้าหลับพี่น้อง นั่นแหละ ลุ้นเลขไว้แล้ว คอยไว้ตื่นเต้นวันเย็น หวัดดีครับผม Hnum thongdang แหลงแลเตือน รายงาน